ถ่ายเพลินเลยค่ะ
เอามาใส่ลวก
ได้ทั้งคลิปได้ทั้งรูปค่ะ
เลดี้ไบเกอร์สปีดพูดใจอ้าวตัดไปแล้วพี่ได้ดันอีกพี่บิดอีกบิดอีก บิดอีกพี่ทำได้พี่ทำได้ บิดบิด ไปไม่ถูกแล้วนะครับ น้องไม่ยอมไปนะฮะ ขอลบทางหน่อยครับ
ตอนนี้หกโมงสิบห้านาทีแล้วนะคะ วัว ยังขวางทางอยู่เลยค่ะ ยังไม่ถึงจุดกลางเต็นท์เลยค่ะสงสัยคืนนี้ต้องนอนกับวัว
เหลืออีกหน่อยเดียวนะคะเนี่ย
อีกหน่อยเดียวจะถึงที่กลางเต็นท์แล้ว
เห็นเนินนะฮะนั่นแหละเราจะไปเนินนั้นนะฮะ
วัวยังขวางไม่ให้ไปอยู่เลย
ยังไงลูก
เอายังไงนะหกโมงกว่าแล้วเนี่ย
ไป
รอดมาได้อีกแล้ว รอดจากผ้าห่มปกมามาเจอสอยมาลัย
ดูสภาพ
ผ้าห่มปกก็เกือบตายสอยมาลัยก็เกือบตาย โอ้ชีวิต
ตอนนี้มาถึงกี่โมงฮะ
อ่า หกโมงยี่สิบห้า ยังไม่ได้กางเต็นท์เลย
ตอนรู้สึกจะกางเต็นท์แล้วก็นอนเลยนะ
ขอบคุณครับ
อากาศเย็นมากนะคะลมแรง ก็รู้สึกจะ ลมแรงแล้วก็อากาศเย็นนะคะ นู่นฮะพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะไม่ทันพระอาทิตย์แล้ว
ฝากชีวิตมากับเรานะคะ อันนี้นะคะ อันนี้สองงาน เดี๋ยวดูกล้วย เดี๋ยวดูกล้วย กล้วย เดี๋ยวดูกล้วย เขาบอกเขาป่าห้ามพกกล้วย เป็นไงครับ โอ้โห
ซื้อมาบ้ามาสองกล่องลวงหายหมดเลยนะ กินได้อยู่พี่กินได้อยู่
กินได้อยู่ เฮ้ย ต่อไปแกไปไหนแกต้องชวนพี่แล้วนะ ไปได้ไม่ได้ได้อีกเรื่องนะแกต้องชวนพี่ทุกครั้งนะเว้ย
อ่า
พี่เอ๋แล้วพี่เอ๋มีเบอร์เจี๊ยบไหม
อ่า
พี่ทักไปแล้วเราไม่อ่าน
มันไลน์หนูอะ มันเป็นไรไม่รู้อะเวลา เวลาใครโทรมาไม่ได้ยินต้องไปเปิดดูมีคนโทรเข้าพอดีไงนึกยังไงลูกมาไปเปิดดู
อ๋อ ไปเปิดดู พี่ทักไปเช้าไม่อ่าน เอ๊ะมันจะเอายังไงวะกลับมาแล้วทำวัน แล้วพรุ่งนี้มีวันหยุดอีกวันนึงด้วยอีห่าเฮ้ยเสียดายเสียดายวันหยุด
ใช่ <laughs> เดี๋ยวได้ แล้ว พี่เที่ยวมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ปีหกสองอะ
หนูว่า
เริ่ม เริ่มเดินป่า เริ่มขี่รถมอเตอร์ไซค์นะ แต่
แต่รถพี่เท่มากเลยนะฟอร์ซ่าเนี่ย
โอ้โห
แต่ถ้าเขากระโจมก็อารมณ์อย่างนี้แหละ มันจะมีก่อนถึงเนี่ยจะขึ้นยากมาก
เนี่ย
ชันและลื่นเงี้ย
อืม
บิดก็ไม่ไปอ่ะแต่ลื่นลื่นฟรีล้อฟรีนะฮะ
โอ้โห
เขากระโจมอ่ะ
สอยมาลัยนี่ไม่หมูเลยเนี่ย
มันจะมีเนินนั้นแหละ
เนิน
เนินนั้นแหละเนินนั้นแหละฮะ
เนินฝุ่นนะ เนินคุกฝุ่น เดี๋ยวเราเรียกเนินคุกฝุ่นแล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อือหือ
หนูก็ อ่าหนูมาดอยสอยมาลัยเมื่อ เมื่อปีที่แล้ว นึกถึงอะไรนะ เขาสนนอกบัว <laughs> โอ้เต็นท์หนูก็อ่านเลยอะแบบ
อ๋อ โอ้โห ตอนนั้น ไอ้ขาดไม่เท่าไรพี่ไม่กินข้าวเย็นเลยอะ
หนูไปถึงหลับเลยอะ
โอ้ พี่นอนเลย พี่ไม่ไหวเลยอะ
ไม่อยากจะคุยกับใครแล้วกาแฟกาแฟไม่เอาแล้วนอนแล้ว
เออ ไม่เอา แล้วพี่ก็ไม่เอา ไม่กิน
นั่งกินข้าวเหนียวหมูในเต็นท์คนเดียวอะ
เสียงเราไม่ได้ดังไปหาเขานะ แบบไม่ไหวแล้วแบบโอ้โห แต่ละที่แบบ โอ้โห กูมาทำอะไรเนี่ย
สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เวลาหกโมง อ่า น่าจะสิบห้านาทีแล้วนะคะ สวัสดียามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานพี่พรโทรมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่ได้รับสายนะคะ พอมาเปิดดูอีกทีก็ใกล้จะเที่ยงนะคะ พี่พรแกอยากจะขับรถขึ้นดอยสอยมาลัยนะคะ ก็เลยโทรมาชวนเลยแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะ พอโทรชวนปุ๊บเราก็ไปปั๊บเลยนะคะ สำหรับเราก็ชอบซะด้วยนะคะ ในการขับรถมอเตอร์ไซค์ออกเที่ยวนะคะ ก็ออกจากนครสวรรค์ประมาณเที่ยงสี่สิบห้านะคะ เป็นทริปที่ปุบปับกระทันหันมากๆนะคะ เล่นเอาขับรถกันยาวๆแบบไม่ต้องพักกันเลยนะคะ เพราะกลัวจะมาถึงตีนดอยจะมืดค่ำจะขึ้นไม่ได้นะคะ ไปถึงตีนดอย สี่โมงเย็นสามสิบเจ็ดนะคะ ก็ขับรถไปถึงยอดนะคะ หกโมง หกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นยี่สิบสี่นะคะ เล่นเอาระหว่างทางเกือบแย่เลยนะ โชคดีนะเจอน้องสองคนแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะคะ เขาก็มาช่วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็ให้น้ำมาขวดหนึ่งเพราะว่าพี่พรเขาขับรถมา น้ำกระจุยกระจายหายหมดเลยนะคะ ก็ก็ได้จากเขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม
เปิ่งครึ่งเปิ่งครึ่ง
อืม
แล้วพี่คีเข้ามาในไลน์เลยนะ
เออแน่นอนแล้วว่าพี่
อยากไปมากเลยนั้นนะ
เนี่ยไปทางอุ้มผางอ่ะ
เอ้ยพี่เอาโต๊ะติ
ไม่เป็นไรเออนั่งกันแหละ
เน็ต เอา
แล้วเขาไปนอนกันในป่าหมากอ่ะ
แล้วเราต้องมีคนนำทางปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยเราไปกางเต็นท์ของชาวบ้านเขาใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เราก็จ่ายตังค่ากางเต็นท์
ใช่ ไม่งั้นเราไปนอนในตชดอ่ะมันมีตชดในนั้น
เหรอ
เออไปขอเขานอนได้ตชด
อืม เหมือนไปเขากระโจมอ่ะนั่นก็ตชดนะพี่
อืม อืม
ขึ้นไป เขาก็
แต่พี่ว่าอย่างน้อยอะต้อง สองสองวันอย่างเงี้ยแหละเพราะ
ใช่ นอนสัก
ไปอุ้มอุ้มผางมันไม่ใช่ใกล้นะ
สัก ถ้าถ้าเราจะเรา เดินทางสักตอนเย็นไหมเราก็มานอนที่ลางสาง เช้าก็เดินออกเดินทางใหม่
ได้ พี่จะได้หมดเลยเจี๊ยบขอเนี่ยใจอย่างเงี้ยพี่ชอบหายเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราไปถึงอุ้มผางก็ยังมีเวลาอยู่ไง
เออมืดมีเวลาใช่ไหมเออเอาได้เลยเนี่ย
ใช่เราเดินทางตอนเย็นไหมเดินตอนเย็นแล้วก็
เออได้ได้พี่ไม่ได้กลัวหรอก
ถ้าถ้าถ้าไม่ถึงที่ลางสารนะ
อืม
เราก็ดอยอีตรงนั้นก็ได้อีตรง อะไรที่ของกรมทางหลวงอะ
ไม่รู้
ก่อนถึงกำแพงอะเห็นปะ เห็นมันมีเขาให้กางเต็นท์นอนปะ
ไม่ได้สังเกตอะ
มันมีอยู่อ่ะไม่งั้นก็นอน <laughs> แถวป้อมตำรวจก็ได้
เออได้หมดเลย
ไม่งั้นก็ไปที่รางสารปลอดภัยกว่า
อืม
รางสารเข้าไปแล้วเดี๋ยว
น้ำตกอะเหรอ
ใช่เรานอนเข้าไปเราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้เรานอนอยู่ตรงข้างนอกอะ
อืม
อาทิตย์ขึ้นแล้ว มาม่าบนเขา ดอยสอยมาลัยนะฮะ <laughs> อาหารธรรมดาแต่ก็เป็นมื้อพิเศษอร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อยใช่ โอ้ อร่อยกว่าสเต็กอร่อยกว่าหมูกระทะอีก
<laughs> ด้านหน้าคือ อ่าควันไฟนะคะ ก็คือไฟป่านะคะ บรรยากาศทิวทัศน์ ภูเขานะคะ ออกเป็นทิวทิวสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไป ด้านบนนู้นนะคะ บรรยากาศด้านหน้า ด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็กางเต็นท์ตรงนี้ เรามาทางนี้ นะคะแล้วก็ลง ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย หวานเรามาทางนี้นะคะ ก็ด้านหน้านะคะเราจะเห็นเขื่อน ภูมิพลนะคะ วันนี้น้ำน้อย ด้านหน้านู้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเขื่อนภูมิพล นะฮะ เดี๋ยวซูมให้นะคะ เห็นไหมคะตรงนู้นเลยนะคะ ก็เป็นควันนะคะ ควันไฟ ช่วงนี้ก็จะเกิดไฟป่านะคะ บางส่วนเขาก็ ควันกระจายออกมา ไม่ใช่หมอกนะคะ เป็นควัน คืออากาศเย็นมาก ผู้ร่วมทริปนะคะร่วมชะตา <laughs> ล้มคุกคุกฝุ่นมากันนะฮะนอนนอนอาบฝุ่นกันนะฮะเมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อคืน เราได้ผ้าใบปูพื้นนะฮะ เป็นผ้าห่มอย่างดีนะฮะ
โอ้โห
โอ้เอาไม่อยู่นะฮะ
โอ้ไม่ใช่ว่ะคนละคันเลยเดียว
เมื่อเช้าที่เขาขับขึ้นไปดูข้างบน
นี่นครสวรรค์ด้วย
ใช่
กลับบ้านด้วย
กลับบ้านด้วย เมื่อเช้าเขา นอนตรงนู้นไง ใช่ไป ส่วนของเรา ยังอยู่อย่างนี้เลย นี่เรากำลังจะลงกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเราต่อนะคะ ก็เป็นทริปที่ปุบปับกระทันหันนะคะ เขาพี่เขาอยากมา เราก็อยากไป พี่อยากไปเราก็อยากมานะคะ สลับกันนะ ไม่มีใครห้ามใครนะคะ ก็เป็นทริปที่แบบง่ายๆนะคะ เราก็มาขับรถเที่ยวที่ ดอยสอยมาลัยนะคะ เรามานอนที่ดอยสอยดาวนะคะ เราก็ขับรถ <laughs> ดุเดือดกันมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ พี่เขาก็อัดยาว เราก็อัดยาวนะคะ ให้มาทันขึ้น ตีนดอยนะคะ ทางเข้าขึ้นดอยสอยมาลัยนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงเย็นสามสิบเจ็ดก็ขึ้น ขึ้นก็เกือบเย็นแล้วนะคะ ก็ไปถึงนู่นก็หกโมง อ่า หกโมงเย็น ยี่สิบสี่ ก็ที่เราเกริ่นมาตั้งแต่แรกนะคะ ก็มันก็ลักษณะทางบนเส้นทางบน ดอยสอยมาลัยนะคะ ก็ถามว่าขี่ยากไหม มันจะยากอีช่วงที่เนินนั้นนะคะ ที่หกกระล้มคุกคานนะ อ่า ขึ้นยากมากนะคะ ถ้าเป็นรถอย่าง อย่างเนี้ยค่ะ อ่า รถเรานี่กำลังมันไม่ถึงนะคะ เราแค่ รถไม่ถึงร้อยนะคะเป็น Honda Dream Extra นะคะไม่ถึงร้อยแต่ของพี่เขาก็ร้อยยี่สิบห้า Honda Wave i นะฮะน่าจะร้อยยี่สิบห้านะคะ มันเป็นทางที่แบบ มันขึ้นไม่ได้ฮะยิ่งขึ้นมันก็เหมือนอ่ามันติดลมนะฮะต้องมีคนช่วยดันตูดนะฮะถ้าถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถแบบวิบากนะฮะมันก็ปื๊ดปื๊ดยาวกำลังรถเขาจะดีกว่าเรานะคะ แรกๆก็มันดูเหมือนง่ายนะคะทางขึ้นมาฮะก็เป็นทางที่แบบเหมือนดินแน่นมากเลยนะเรียบยาวเลยนะคะอ่าสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นหินหินลอย หินลอยแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาชันมั่งก็ขึ้นเรื่อยๆฮะส่วนใหญ่จะอ่าความลำบากก็คือตรงหินลอยแล้วก็หินอ่ะหินลอยแล้วก็ดินที่มัน ไม่อัดแน่นฮะเป็นดินฝุ่นฮะ ยิ่งขึ้นเขามันก็ยิ่งล้อฟรีนะฮะ มันก็อ่าค่อยๆไปนะฮะจะไม่ยากอีกทีก็ช่วงที่ที่เห็นกันตอนช่วงแรกๆนะคะนั่นน่ะยากสุดนะฮะก่อนถึงที่อ่าจุดสกัดของดอยสอยมาลัยเขานะฮะมีช่วงหนึ่งนะฮะตรงนี้ยากมากนะ ก็ถามว่ามาคนเดียวได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้นะฮะถ้าเป็นรถอย่างเรานะฮะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน ขึ้นลำบากมากฮะดูนะทางลงตรงนี้นะคะนี่แหละทางนี้แหละค่ะที่ที่ลำบากมากนะฮะ คือเมื่อวานเนี้ยคืออัดไม่ได้ฮะถ้าอัดปุ๊บกลัวลูกสูบมันจะติดก็จะลำบากกันใหญ่เลยนะคะคือรถไม่มีกำลังนะฮะ เขาต้องแบบมาช่วยนะช่วยดันตูดก็ได้ก็ได้น้องผู้ชายสองคนแล้วก็น้องผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะเขาน่าจะคู่นั้นเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะฮะ ก็ก็มาช่วย น้องผู้ชายวัยรุ่นนะคะสองคนเขาก็มาเที่ยวเหมือนเราเนี้ยนะคะแต่เขาไปเช้าเย็นกลับแต่เขามาเย็นเหมือนเราเลยฮะ มาขึ้นตอนสี่โมงครึ่งกว่าๆได้นะฮะก็ไปถึงนู่นก็หกโมงเย็นที่ว่ากันนะคะ น้องเขาก็ขึ้นลงแล้วก็แล้วก็ลงกลับเลยแต่เราไปนอนที่นู่นหนึ่งคืนนะคะเห็นไหมฮะทางเนี้ยยากมากเลยนะฮะขนาดลงยังยากฮะมันเป็นทาง เขาเรียกอะไรนะมันเป็นดินที่ไม่แน่นเป็นฝุ่นนะฮะมันก็เวลาเบรกมันก็ <laughs> ยังยังล้อยังไปได้อยู่อะฮะเนี่ยฮะแล้วก็หักศอกพอดีเลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นเนินเขาเหมือนเหวเลยนะฮะดูเนี่ยฮะก็รอรอลุ้นพี่พรฮะ พี่พรก็ขับเก่งมากเหมือนกันนะฮะ แต่เมื่อวานแกก็ล้มหลายรอบเหมือนกันนะคะ อ่ะอันนี้เราก็เลย ลงมาจากเนินที่แบบ ยากมากฮะเมื่อวานเนี่ยเราคลุกฝุ่นตรงนี้มาฮะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะฮะ
ฮู้
เส้นทางขึ้นเขานะคะ เขาบอกว่า อ่า แปดกิโลนะคะ ก็เป็นทางเงี้ย มีเรียบมั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นหินลอย แล้วก็หินที่ไม่อัดแน่น หินฝุ่นนะคะ มันเป็นดินฝุ่นนะ ไม่ใช่หินฝุ่นนะ เป็น เป็น อ่า หาลายกันดีๆแล้วกันนะคะ ขึ้น แต่รถวิบากเขาอะสบายมากสำหรับเขาอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างพวกรถเราแบบ รถแบบนี้นะคะ มันก็ยากสำหรับเรา ก็สนุกดีนะคะ หกล้มคลุกฝุ่น แต่เราจะขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ชมบรรยากาศข้างทางด้วย แล้วก็ถ่ายแวะถ่ายรูป ที่มันสวยนะคะ ไปนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะ ผ่านช่วงที่เขาปลูกกะหล่ำเยอะๆนะคะ สวยมากนะคะ เลาะเขากันมานะคะ ชมบรรยากาศนะ สวยนะที่นี่นะ แต่ว่าเรามา หน้านี้ก็ยังว่านะคะ ฝุ่นมันก็จะเยอะหน่อย ก็บรรยากาศก็ถามว่าก็ยังหนาวอยู่นะคะ ที่เนี่ยฮะ ยิ่งอากาศตอนเช้าก็หนาว พอสายๆหน่อยมันก็อุ่นนะคะ แต่ตกเย็นนี่หนาวมาก ข้างบนลมแรงมากเลยนะคะ ถ้าใครคิดจะมานอนบนยอดเขานะคะ ต้องตอกหมุดไว้ดีๆนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ เมื่อวาน ลมแรงเหมือนเต็นท์จะปลิวเลยนะ แทบจะไม่ได้นอนกันเลยเมื่อคืนนี้ฮะ หลับเป็นช่วงๆนะฮะ ช่วงนี้เขาก็จะปลูกกระหล่ำนะฮะ สวยมากนะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะหมดแล้ว กระหล่ำก็ตัดไปหมดแล้วนะคะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ขาลง ขาขึ้นไม่มีแบตนะคะ <laughs> แล้วก็รีบด้วยนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ก็ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายมาทุกระยะนะคะ ก็ถ่ายเป็นบางช่วงๆนะคะ ที่วิวทิวทัศน์ก็สวยนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราเจอ น้องวัวนะคะ
เจอน้องวัว เจอโจทย์แล้วฮะ
อย่าลงไปนะลูกเดี๋ยวล่วงเขา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สนุกเลย
ไปรักคนหน่อยไหมเอาไปแล้วกัน
เอา เอารถ อันนี้ต้องพกน้ำมันไปด้วยหรือเปล่าครับ
รถกูไปอ่ะ
อ่าพกขาลง
จริงๆมันพอนะแต่พี่
เอาค่ะ
save ไว้ไงกลัว
กลัวขากลับที่จะไปปั๊มนะคะก็จะไม่พอแต่ก็เติมมาเต็มถังละ
กิโลได้กิโลได้เราเรา
กี่โลอะพี่มัน
ร้อย
มันเหนื่อยจัดจนนับไม่ถูก
มันเหนื่อยอ่ะ มันใช้คำว่าเหนื่อยอ่ะ
แต่เวฟเวฟถังเดียวพออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเต็มถัง
พอพอ
พอยังพอแต่ว่าเรายังเติมหน่อยหนึ่งพี่เนาะเติมก็ยัง
ใช่ มัดกันให้ดีนะขนาดพี่มัดไปเนี่ยร่วง
เนรนาถใช่ไหม
เมื่อวานได้น้องสองคนสองผู้ชายแล้วก็
ใช่น้ำ ได้เด็กผู้ชายดันดันดันตูดขึ้นไปอ่ะ
สองคนไปคันเขาก็ช่วยดันขึ้นไปโหเกือบตาย
นั่นแหละอีเนินนั้นน่ะโอ้โหโหดสุด
นั่นเดียวนะคะก่อนจะ
ไหนมากันหลายคน
หินลอยเยอะไหมฮะ
ฮะ
เดี๋ยวช่วยกันได้
หินลอยเยอะไหมฮะหินแบบแบบ
ไม่เท่าไหร่นะ
บางช่วงบางช่วงบางช่วง
มาแบบกองทัพมดอยู่แล้ว
พี่ว่าไม่เท่าไหร่อ่ะแต่มีทั้งหมดอีเนินนั้นนั่นแหละที่สุดละ กิ้งเนี่ยสภาพดูดิ
ไปไหน
ต้องตั้งหลักไหมฮะต้องแบบ
ต้อง
ตั้งต้องตั้งใช่
ชาร์จปื้ด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบอยู่ปุ๊บขึ้นไม่ได้
เอาเฮ้อะสนุกตั้งกล้องกันให้ดีแล้วกันใครจะเป็นเหยื่องานเนี้ย
เอาไปไหนนี่
ใครขึ้นก่อนนะเหยื่อแน่
แต่ต้องต้องช่วยกันดันพยุงตูดนะคะ
งูหนาว
รถอย่างเงี้ย
โอ้โหสกูปปี้
อ๋อดูแมสไปด้วยนะ
ซื้อไปให้พอน้ำอ่ะโอ้โหพี่ขึ้นบ่ายกันด้วยไงเมื่อวานเนี้ย
ครับเออมันไม่ตาม
ไป ไปถึงนู่นหกโมงเย็นนะ
เจอทั้งคู่เลย
ไปเจอวัวดักค้างอีก
มีอยู่สองอย่าง
ขึ้นไป
ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ
จากนี่กี่โมงที่ไปถึงนู่นหกโมง
ตามมา
เรามาถึงนี
มาไม่ถึง
่
เดี๋ยวก่อนสี่โมงสามสิบเจ็ด
มันไม่ขึ้น
ตอนเย็นน่ะเหรอ
เกือบห้าโมงห้า
บรรยากาศตีนดอย ดอยสอยดาวดอยมาลัย <laughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนป้ายใหม่นะคะ ดูสวยเลย <laughs> โชคดีนะครับ <laughs> สนุกครับสนุกครับ <laughs> ค่อยๆหยอดนะพี่ค่อยๆไปฮะ โอ้โห ออกแบบเป็นเติมโตแล้วด้วยนะ ห้า สี่สามสองหนึ่งเอ้ย สู้เว้ย ลงได้ไหมพี่ลงไหมลงได้ไหมได้